สวัสดีค่ะ แต่ก่อนนะไม่เคยหัดทำอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอย่างเงี้ย อืมแต่ก่อนอ่ะ อืม อันนี้อันนี้อันตรายถ้าอันนั้น อืม อันนี้แค่ก็เรื่องห้างก็ ถ้าห้างจะแพงก็เรื่องอาจจะถึง ไม่เกินห้าสิบบาทกล่องนึงอะไรเงี้ย สมมติแบบเนี้ย ฉันจะพูดให้ฟังให้อะไรฟัง แต่ก่อนฉันคิดว่าหมอที่รักษาสภาพผิวหน้า เป็นหมอที่เหมือนแบบเป็นสะเก็ดเงิน เป็นแผลแบบเป็นแผลแบบช้ำอย่างงี้ปะ เป็นหน้าช้ำแบบว่าจะเกิดสาเหตุไม่ได้ เช่นหนังตาอยู่ดีช้ำอะไรอย่างเงี้ย อะ ใจฉันคิดว่าเป็นแบบนั้นไง ในสมัยที่แบบว่าแพทย์ผิวหนังอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แต่ปัจจุบันอะเป็นธุรกิจแบบว่า ดูแลหนังหน้าเว้ย เออว่ะ หมอล้นตลาดเหรอวะ แบบนี้กดสิวมันก็จะช้ำใช่ปะถ้าใช้แบบนี้กด ถ้าใช้อีกอย่างนึงกดอะ เป็นเป็นเหล็กกดสิวที่เป็นวงๆอะกดตึ๊กแล้วก็จิ้มแล้วก็เขี่ยเขี่ยได้ เปิดหัวสิวได้แบบนั้นอะ แหลมๆก็ใช้จิ้มเปิดหัวสิวต้องระวังจิ้มตาเลยนะ ฉันอยากให้พวกคลินิกพวกเนี้ยทำเป็นแบบว่ารับกดสิวก็เขียนไว้ข้างหน้าเลย กดสิวอย่างเดียวไม่ต้องพบแพทย์เลย กดสิวอย่างเดียว เพราะว่าคนทั่วไปเข้าใจว่าหน้าตัวเองอะต้องกดสิว ไม่ต้องมาตรวจกับหมออะไรแบบเนี้ยเออพอดีว่าฉันไม่เคยรักษาไงแต่ฉันเคยไปกับเพื่อน เพื่อนฉันบอกว่าหมดที่พันกว่าบาทสองพันอีเกต เมียไอบีเขา <laughs> บอกว่าหมดเยอะไงฉันก็เลยแบบว่าอยากให้ลดการแบบว่าลงในเมื่อเราจริงใจใช่ป่ะถ้าเราเปิดคลินิกเราจริงใจจริงเราก็ไม่จำเป็นต้องลากมาตรวจทุกคนไง รอนานมากเลยนะวังเกษมไปเลยทุกคนเยอะมากเลยนะฉันไม่รู้ว่าราคาฉันอยากไปตลาดนัดไงแม่ฉันว่าว่ะเพราะงี้แม่ฉันขายของไม่ค่อยดีเลย แกดูหน้าฉันว่าถึงวันแล้ว ดูดิ หุบแล้ว <laughs> เออฉันเท่าไหร่วะแม่ฉันบอกว่าเห็นแก่ตัว <laughs> ไม่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักอะไรวะไม่รู้จักอะไรวะไม่รู้จักสงสารคนอื่นเลยอืม แต่นี่ก็หงุดหงิดฟังแล้วก็หงุดหงิด แต่ก่อนนะถ้าฉันไปเรียนปกตินะฉันขอเท่าไหร่ก็ได้